เยลลี่เด้งดึงจากน้ำผลไม้อร่อยปลอดภัยไม่ต้องใช้ถุงมือยาง แต่ทำแล้วต้องเก็บแช่ตู้เย็นไว้ตลอดเวลานะนำพิมพ์สำหรับทำน้ำแข็งมาอันนี้ป้าใช้แบบ 33 ช่อง ถ้าใครหาซื้อไม่ได้ พิกัดอยู่ที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะคะ ทาน้ำมันพืชเคลือบพิมพ์บางๆให้ทั่วไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีกลิ่นเหม็นหรือเลี่ยนนะ เพราะว่าทาแค่บางๆเท่านั้นเองนำน้ำผลไม้ที่แช่เย็นแล้วมา เลือกใช้น้ำผลไม้ตัวที่ชอบได้เลย จากนั้นโปรยผงเจลาตินลงไป ผงเจลาตินจำเป็นต้องใช้นะคะ ใช้ผงวุ้นแทนไม่ได้ ผงเจลาตินป้าใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ป้าใช้เยอะก็เลยซื้อถุงใหญ่มา ใครใช้ไม่เยอะซื้อถุงเล็ก 100 กรัมก็ได้ตามห้างทั่วไปมีขาย แช่ผงเจลาตินทิ้งไว้ในน้ำผลไม้เป็นเวลา 20 นาที น้ำผลไม้วันนี้ป้าใช้ตัวนี้นะคะ ใช้ยี่ห้ออื่น ใช้ผลไม้ชนิดอื่นได้เลย หลังแช่ตัวเจลาตินเขาจะพองขึ้น จากนั้นนำน้ำผลไม้อีก 325 ml เทใส่หม้อ ตั้งไฟต้มจนกระทั่งน้ำผลไม้ร้อนขึ้นเล็กน้อย ไม่จำเป็นที่จะต้องเดือดจัดหรือเดือดพล่านนะคะ เอาแค่ให้ร้อนขึ้นนิดหน่อยก็พอ เมื่อร้อนแล้วยกลงจากเตา ที่เห็นลอยๆอยู่นั่นคือเกล็ดส้มจากน้ำผลไม้นะ ตักเจลาตินที่เราแช่ทิ้งไว้ใส่ลงไปในหม้อ คนจนกระทั่งเจลาตินละลายหมด ถ้าน้ำผลไม้ร้อนน้อยเกินไปเจลาตินไม่ยอมละลายให้เอาไปตั้งไฟสักครู่ได้นะคะ เมื่อเจลาตินละลายหมดแล้วพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิท จากนั้นนำไปเทใส่พิมพ์ที่เราทาน้ำมันพืชเตรียมไว้แล้ว ใส่ลงไปให้หมดเลยนะ นำพิมพ์อีกฝั่งวางประกบ กดมันจะมีน้ำผลไม้ไหลออกมานะคะ นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดา 3 ชั่วโมงหรือจนกระทั่งเซ็ตตัวตอนแช่เนี่ยหาอะไรหนักๆทับไว้ด้วยก็ได้ เมื่อเซ็ตตัวแล้วก็ค่อยๆ ดึงพิมพ์ขึ้น เก็บแช่ตู้เย็นไว้กินได้หลายวันเลยนะ ป้าเก็บไว้ 3 วันยังโอเคอยู่นานกว่านี้ไม่ได้ทดลอง ถ้าใครจะใช้น้ำผลไม้เข้มข้นทำให้นำน้ำเย็นมาแล้วโปรยผงเจลาตินลงไป แช่ผงเจลาตินทิ้งไว้ในน้ำเป็นเวลา 20 นาที นำน้ำอีก 250 ml เทใส่หม้อ เติมน้ำผลไม้เข้มข้นลงไป น้ำผลไม้เข้มข้นมีหลายสีหลายรสหลายยี่ห้อให้เลือก เลือกเอาเองตามความชอบได้เลย เติมน้ำตาลทราย ตั้งไฟอ่อน คนจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายหมดและส่วนผสมเริ่มเดือด ยกลงจากเตา ใส่เจลาตินที่แช่น้ำไว้ลงไป คนจนกระทั่งเจลาตินละลายหมด จากนั้นพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิท แล้วก็เทใส่พิมพ์ ปิดพิมพ์ แล้วนำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดา 3 ชั่วโมง หรือจนกระทั่งเซ็ตตัวเหมือนเดิมนะจ๊ะ พอเซ็ตตัวแล้วแกะได้ วันนี้ที่ป้าทำแต่ละสี สีแดงจะเป็นรสสตรอเบอรี่ สีม่วงองุ่น สีเขียวแอปเปิล สีฟ้าบลูฮาวาย สีเหลืองสับปะรด ตัวเยลลี่บางครั้งเราจะเห็นว่าเขามีส่วนเกินออกมาทำให้ดูแล้วไม่ค่อยสวย สามารถเทน้ำดื่มหรือน้ำต้มสุกที่เย็นสนิทแล้วลงไปในชามเยลลี่ จากนั้นใช้นิ้วมือลูบเบาๆบนตัวเยลลี่นะคะ เยลลี่ส่วนเกินเนี่ยเขาก็จะหลุดออกมา ตัวเยลลี่สามารถเสียบไม้ได้นะ แต่เสียบแล้วต้องรีบนำไปแช่เย็น ต้นทุนวัตถุดิบก็ตามนี้เลย